น้ำตาของแอฟทักษอรหลังจากร้องไห้ในวันนั้นเพราะทะเลาะกับนนกุลดูสายตานนกุลสิมองแอฟทักษอรเปลี่ยนไปมันมีดราม่ามันไม่ได้น้ำตาแห่งความเศร้าเศร้าเสียใจนะมันแสดงเห็นว่านี่คือความอ่อนโยนของแอฟทักษอรดาราเนี่ยอ่านแต่มันแสดงออกไม่ได้ ฮัลโหลพวกเธอสวัสดีทุกคนนะคะจริงใจเล่าวันนี้พี่บอยอยากจะหยิบเรื่อง เล็กๆที่มันเกิดขึ้นนะคะในการให้สัมภาษณ์ของแอฟทักษอรมาเล่าในมุมที่พี่บอยมองเห็นบทบาทมองเห็นเรื่องราวที่น่าสนใจอยากจะขยายเรื่องนี้เรามาพูดถึงน้ำตาของแอฟทักษอรค่ะน้ำตานี้เกิดขึ้นอะไรอย่างไรและการให้สัมภาษณ์เพียงไม่กี่นาทีของแอฟเนี่ยมันสะท้อนหลายเรื่องพี่บอยเล่าตรงนี้นะคะในจริงใจเล่าวันนี้ค่ะขอให้ทุกคนสนับสนุนโดยตรงกับเพจพี่บอยนะคะกับทีมงานของพี่บอยด้วยการเป็นสมาชิกนะอาจจะมีค่าใช้จ่ายรายเดือนแต่เงินของพวกคุณจะมาพัฒนาเนื้อหาคอนเทนต์ให้ดีขึ้นค่ะในขณะเดียวกันขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะฟาเกอร์ประเทศไทยค่ะวันนี้พี่บอยแนะนำผลิตภัณฑ์ที่จะดูแลเส้นผมของคุณนั่นก็คือแชมพูขวดนี้นี่คือบอนบูสเตอร์บอนบูสเตอร์ hair shampoo แพ็กเกจนี้เขาจะมีสี่ product นะคะมีแชมพูมีทรีทเมนต์มี Leave-In Conditioner แล้วก็ Hair Serum เป็น oil อันนี้พี่บอยแนะนำตัวนี้เป็นแชมพูแชมพูขวดนี้เนี่ยสระผมเหมือนแชมพูปกติแต่คุณภาพเขามาเต็มขวดเลยนะคะจะช่วยให้ผมเราที่แห้งที่เสียเนี่ยมีความเงางามลดการแตกปลายสร้างความชุ่มชื่นนุ่มลื่นให้กับเส้นผมของเรานะคะเส้นผมเราจะนุ่มสลวยสวยงามค่ะเหมาะกับคนที่ทำสีเหมาะกับคนที่อยากจะกู้เส้นผมให้กลับมาสวยงามนะคะนี่คือ Bond Booster Hair Shampoo ค่ะปกป้องแล้วก็ล็อกสีผมให้อยู่ทนอยู่นานกับศีรษะของเราค่ะผลิตภัณฑ์จากฟาเกอร์เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพที่พี่บอยมั่นใจอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองซื้อลองใช้ค่ะซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะหรือว่าทางออนไลน์ก็ได้ร้านบิวตี้ทั่วประเทศก็ได้วันนี้พี่บอยมี คิว อาร์ เนาะสแกนได้เลยนะคะกับฟาเกอร์ไทยแลนด์ค่ะทุกๆการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของฟาเกอร์ก็คือการสนับสนุนจริงใจเล่าค่ะ มากันนะพี่บอยนั่งฟังเสียงสัมภาษณ์ของแอฟทักษอร ที่เกิดขึ้นแล้วพี่บอยอยากจะขยายเรื่องนี้เนี่ยจดออกมาเลยเนาะ คือถ้าถ้าพูดแบบง่ายๆก็คือมันเป็นน้ำตาแห่งความตื้นตันเนาะน้ำตาแห่งความตื้นตันนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการที่พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนเวลาสัมภาษณ์ยิงคำถามด้วยความเมตตาในขณะเดียวกันสังคมโซเชียลหรือว่าในบริบทของปัจจุบันเนี่ยคนเขาเสพข่าวดาราเนี่ยเขาจะมีคอมเมนต์ตามเพจต่างๆแน่นอนว่าทิศทาง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะใช้คำนี้เนาะมันเป็นบวกกับแอฟทักษอรหลังจากเปิดตัวกับ รุ่นน้องนะคะคุณนนกุลบางคนดูข่าว ดูแล้วก็ไม่ได้แสดงออกอะไรบางคนดูข่าวพิมพ์ข้อความด่าทอเปรียบเทียบเนาะมันก็เป็นลบแต่ทีนี้เนี่ยแอฟทักษอรเขาก็ ให้สัมภาษณ์แล้วมันก็มีน้ำตาแห่งความปลื้มปิติตื้นตันออกมาเพราะมันคือพลังที่ได้รับได้รับจากพี่ๆนักข่าวได้รับจากบรรดาแฟนคลับที่ชัดเจนเลยว่าให้กำลังใจนะคะทีนี้เนี่ยหลังจากร้องไห้ในวันนั้นที่ยืนคู่กับนนกุลอยู่เนี่ยมันมีดราม่าก็มีเพจที่ประเภทแบบว่าจั่วแรงๆที่อยากจะสร้างกระแสสร้าง engage ด้วยการโพสต์ข้อความเนื้อหาข่าวหรือว่าพาดหัวที่มันมันรุนแรงมันทำให้ภาพรวมของวงการบันเทิงน่ะเสียแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกทีนี้มันก็แบบเหมือนประมาณว่าร้องไห้เพราะทะเลาะกับนนกุลดูสายตานนกุลสิมองแอฟทักษอรเปลี่ยนไป และอีกมากมายที่เป็นคอมเมนต์เชิงลบหรือว่าพาดพาดหัวข่าวเชิงลบซึ่งแอฟทักษอรเขาก็มาออกงานอีกงานหนึ่งนะคะก็คือคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์อ๋อแสดงความยินดีกับแอฟด้วยนะคะสงครามสมรสนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมเรื่องนั้นตัวประกอบที่เล่นคู่กับแอฟทักษอรน่ะเก่งมากเลยอืมเปล่าหรอกเหมือนแซวตัวเองเพราะไปเล่นเขา สองนาทีนะแต่ว่าเรื่องนี้ก็ดีจริงๆนะคะก็ดีใจกับแอฟกลับมาเรื่องเราทีนี้เนี่ยพอได้รางวัลแอฟเขาให้สัมภาษณ์นะบอกว่ามันไม่ได้น้ำตาแห่งความเศร้าเศร้าเสียใจนะมันเป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติตื้นตันแอฟบอกอย่างนี้เลยบอกว่าถ้าเธอถ้าเธอเสียใจเนี่ยเธอไม่ร้องนะร้องไห้เนี่ยไม่มีเสียน้ำตานะถ้าเสียใจ นั่นคือความแกร่งที่แอฟทักษอรพูดออกมาเนาะอันนี้พี่บอยก็ชื่นชมในความแกร่งเอาตรงๆอันนี้ขออนุญาตเท้าความเอ่ยถึงวันที่ชีวิตสมรสของทักษอรสะดุดหยุดลงเนาะกับคุณสงกรานต์เตชะณรงค์ถ้าใครอยู่ในห้วงเวลานั้นนะถอยกลับไปหลายปีก่อนนะห้าหกปีเธอต้องเข้าใจว่ามันไม่มีการโพสต์ข้อความในเชิงลบมันไม่มีการแสดงออกในมิติของการประชดประชันเย้ยหยันจากแอฟทักษอรเลยด้วยซ้ำซึ่งพี่บอยมองว่านั่นไม่ได้หมายความว่าแอฟเก่ง แต่พี่บอยหมายความว่าแอฟทักษอรเป็นคนที่อดทนอดกลั้นและรู้ว่าทุกความเคลื่อนไหวของตัวเองมันมีผลกับข่าวกับตัวเองและกับคนอื่นๆมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันที่ความรักมันสะดุดลงณเวลานั้นนะพี่บอยก็เห็นชัดเจนว่าแอฟอดทนอดกลั้นขนาดไหนกับการที่ตัวเองไม่ฟูมฟายหรือว่าใช้โซเชียลแสดงออก ในขณะเดียวกันเธอบอกอย่างนี้ว่าวันนั้นที่ร้องไห้เป็นเพราะว่ามันเป็นความซึ้งใจ มันเป็นน้ำตาแห่งความซึ้งใจแห่งความตื้นตันแห่งความปีติที่มันเกิดขึ้นเองซึ่งแน่นอนว่ามันแสดงเห็นว่านี่คือความอ่อนโยนของแอฟทักษอรและทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการสนับสนุนทางตรงทางอ้อมข้อความเดินบอกกับตัวหรืออะไรก็แล้วแต่มันทำให้เธอรู้สึกได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองย้อนไปจริงๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า แอฟทักษอรกับนนกุลเนี่ยเขาก็เพาะบ่มความรักมาในระดับพอสมควรเนาะแล้วก็มาสุกงอมเต็มที่คนจับจ้องมองเห็นเห็นอาการกิริยาของความห่วงหาอาทรของทั้งคู่ ในวันที่คุณพ่อของคุณแอฟทักษอรเนี่ยเสียก็มีการดูแลกันแบบอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่คนก็จับจ้องแต่แอฟก็ยังไม่ได้เปิดตัวจนสุดท้ายพี่บอยไปแซวนั่นแหละวันที่พี่บอยแซวในสตูดิโอสามแซ่บแอฟทักษอรบอกว่าข่าวที่พี่บอยแซววันนั้นมันทำให้แอฟมั่นอกมั่นใจในการเปิดตัวถามว่าเรื่องนี้ทำไมพี่บอยพูดพี่บอยบอกได้เลยนะถ้าไม่มีการเขี่ยวันนั้นของพี่บอยพี่บอยเชื่อว่าแอฟก็อาจจะลังเลที่จะเปิดตัวหรือลังเลที่จะให้โลกนี้รู้ว่าเธอมีความสัมพันธ์กับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องซึ่งเคยแสดงซีรีส์ด้วยกันจากคู่ขวัญกลายเป็นคู่รักจริงๆและวัยที่ต่างกันแน่นอนว่าทำให้แอฟทักษอรก็ต้องกังวลไปธรรมดานอกเหนือจากวัยแล้วเธอมีลูกสาวอีกมันก็จะต้องเป็นความกังวลไปอีกว่าเราจะวางตัวเราจะเริ่มต้นชีวิตหรือเราจะมีมูฟเมนต์อย่างไรมันเป็นประเด็นไปทั้งหมดแต่พี่บอยบอกได้เลยนะคะว่าณเวลานี้ผ่านมาเป็นปีแล้วเนาะ แอฟทักษอรก็ถือว่าเป็นนางเอกและเป็นคนดังที่รู้จังหวะเวลาพี่บอยว่าห้วงต่างๆของแอฟทักษอรในการเปิดตัวกับนนกุลในการเปิดตัวไปกินข้าวกับสงกรานต์อดีตสามีในการใช้ชีวิตกับลูกสาว พี่บอยว่ามันคือจังหวะเวลาที่แอฟทักษอรเนี่ยทำถึงบอยมองว่ามันคือจังหวะเวลาที่มันถูกต้อง มันเหมาะสมมันคู่ควรมันเป็นเวลาที่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่พี่บอยพูดมาทั้งหมดมันคือคำตอบว่าทำไมนักข่าว ถึงมีความ เมตตาแอฟทำไมแฟนคลับคนที่รักแอฟทักษอรจึงรับได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นและทำไมแฟนคลับนนกุลซึ่ง อาจจะต้องมีภาวะหรือจังหวะในการหวงนนกุลมากกว่านี้ถึงยอมรับและเปิดใจรับแอฟทักษอรเข้ามาพี่บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลมันคือห้วงเวลามันคือจังหวะ ที่แอฟทักษอรเนี่ยใช้ประสบการณ์เรียนรู้ตั้งแต่ตัวเองเรียน จุฬาลงกรณ์เนาะนิเทศจุฬาเข้าสู่วงการพี่บอยจึงใช้คำแบบนี้เนาะว่าแอฟทักษอรเนี่ยสร้างคุณค่าให้ตัวเองและมันถึงเวลาแล้วที่เวลาเราได้อะไรตอบกลับมันเป็นสิ่งที่คู่ควรเหมาะสมที่เขาจะได้ทั้งเรื่องของคำพูดคำจาจากนักข่าวการเสนอข่าวแฟนคลับหรือคนในสังคมที่จับจ้องมองเห็นว่าแอฟทักษอรกับนนกุลเป็นอย่างไร แต่ใดๆแล้วก็แล้วแต่พี่บอยก็บอกว่านี่คือ ความอดทนอดกลั้นวันนี้แอฟให้สัมภาษณ์เนาะเมื่อคืนบอกว่าคอมเมนต์เนี่ยแอฟอ่านแอฟเห็นแต่อดทนอดกลั้นในการแสดงออกอยากคอมเมนต์แต่ไม่คอมเมนต์ เพราะแอฟเข้าใจแบบนี้ว่าไม่มีทางที่ทำให้ทุกคนเข้าใจเราเอาว่าคนที่เข้าใจเราเขาเข้าใจเราก็พอนี่ไงนี่คือการเป็นดาราพี่บอยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แอฟทักษอรดาราระดับท็อปต้องมีกระโถนเป็นของตัวเองเอาไว้ระบายเธอเข้าใจปะเพราะว่าโซเชียลเนี่ยเราอ่านดาราเนี่ยอ่านแต่มันแสดงออกไม่ได้มันอาจจะอยากโต้ตอบอาจจะอยากด่าทอกลับไปแต่ความเป็นดาราเป็นคนในสังคมที่สังคมจับจ้องแสงส่องตลอดเวลามันก็ต้องอดทนเนาะแอฟคือคนหนึ่งที่พี่บอยเห็นชัดเจนว่าอดทนอดกลั้นอดทนอดกลั้นกับการโต้ตอบเพราะบางคนเนี่ยเข้าไปโอ้โหแสดงความเห็นในเพจอ่านข้อความแล้วมาบางทีมันหดหู่มันทำร้ายจิตใจนะเพราะฉะนั้นแอฟทักษอรจึงเป็นคนที่วันนี้เนี่ยใช้คำว่า ภาพลักษณ์ดีจากสิ่งที่ตัวเองสร้างและเป็นอันนี้พี่บอยก็เล่าภาพรวมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นถามว่าเอาแอปมาพูดเรื่องอะไรแอปพูดเนี่ยมันชัดเจนเลยว่าโอ้โห เป็นดาราในจุดที่แอปยืนอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่าย นอกเหนือจากความอดทนอดกลั้นแล้วอ่ะมันต้องมีการวางแผนชีวิตมันต้องดูจังหวะห้วงเวลามันต้องดูว่าทำอะไร ให้มันเหมาะสมให้มันคู่ควรถูกไหมคะโดยเฉพาะพี่บอยว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่ผ่านร้อนผ่านหนาวตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยอยู่ในวงการบันเทิงมา มายาวนานภาพลักษณ์ดีแล้วพบรัก กับหนุ่มรุ่นน้องซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นข้อสังเกตเป็นเมนชั่นที่คนจะแบบจับจ้อง แต่มันผ่านวิกฤตหรือว่าผ่านจังหวะชีวิตนี้มาได้ด้วยด้วยฝีมืออะเล่นละครเก่งไม่พอวางแผนชีวิตเก่งด้วยนี่คือแอฟทักษอรนะคะก็เจอแอฟทุกครั้งที่เจอเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอะเนาะอันนี้พี่บอยไม่ได้หมายความว่ามาพูดเพราะรู้จักนะแต่พูดเพราะสิ่งที่แอฟพูดให้สัมภาษณ์ สองสาม ครั้งล่าสุดเนี่ย มันสะท้อนให้เราเห็นถึงเรื่องราวในวงการบันเทิงเหมือนกันว่าคนเบื้องหน้าเนี่ย ไม่ได้ใช้ชีวิตกันง่ายๆแบบพวกเราคนปกติมันก็เป็นราคาที่ต้องแลกมากับเงินทองที่มากมายกับการเป็นดาราเนี่ย ค่าตอบแทนสูงถูกไหมคะแต่แน่นอนว่าค่าตอบแทนสูงมันไม่เท่ากับว่าเราก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตที่ต้องวางแผนรู้จักอดทนอดกลั้นรู้จักจังหวะชีวิตรู้ว่าทำอะไรได้อย่างไรถ้าเป็นคนอื่นอาจจะทำอะไรได้ง่ายๆได้เลยตัดสินใจได้เลยแต่อยู่วงการบันเทิงอะเธอมันมีมิติจุดทุกจุดรอบตัวไปหมดถ้าจะขยับอะไรมันจะเกิดผลอะไรอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแต่พี่บอยจนถึงตรงนี้เนี่ยก็ ก็ขอบคุณแอปที่ ทำให้เรามีความสุขกับผลงานของเธอและเธอก็ได้รางวัลล่าสุดจากคมชัดลึกอวอร์ดซึ่ง พี่บอยว่ามันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าเออคนทำงานเนี่ยมันได้ทั้งรางวัลเนาะและรางวัลชีวิตที่ได้ก็คือเสียงปรบมือจากพวกเรานักข่าวหรือว่าประชาชนแฟนคลับที่วันนี้ปรบมือให้กับแอฟทักษอร ในเกมชีวิตที่เก่งเหลือเกินกับการเดินทางมาสู่วันนี้ที่ ที่ดีแม้ว่าหลายๆคนจะจับจ้องมองเห็นแล้วก็สังเกตในสิ่งที่มัน หลายคนอาจจะมองว่าโอ้ยคบเด็กแม่ม่ายคบเด็กไอ้คำนี้เนี่ยใช้คำว่ามันเป็นโจทย์มันเป็นเรื่องยากเหมือนกันที่จะให้คนมองผ่านแต่ว่าถึงวันนี้แล้วพี่บอยก็ใช้คำว่าแอปทำได้แล้วค่ะ ช่วงท้ายขอบคุณฟาเกอร์นะคะพี่บอยแนะนำฟาเกอร์ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเส้นผมนะคะตัว Bond Booster เนี่ยเขามีสี่ตัววันนี้แนะนำตัวสำคัญเลยก็คือ แชมพูแชมพูเป็นขวดนะคะสีทองอย่างนี้เลยสีขาวมุกแล้วก็มีตัวหนังสือดำทองแบบนี้นะคะ hair shampoo ขวดนี้จะช่วยกู้เส้นผมของเราให้กลับมาสวยงามค่ะใช้สระผมปกติเลยเธอและใช้คู่กับตัวอื่นๆให้ครบเลยเนี่ยมันก็จะช่วยกู้เส้นผมของเรานะคะใครกลัวผมฟูไม่นุ่มลื่นใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะลดอาการผมแห้งผมเสียขวดนี้ปราศจากเคมีที่ทำลายเส้นผมนะคะและเหมาะกับคนทำสีแล้วก็คนผมปกติใช้ได้เลยคุณสามารถใช้ Bond Booster hair shampoo นี้ซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ต ร้าน Beauty Shop แล้วก็สแกน คิว อาร์ ค่ะ นี่คือฟาเกอร์ไทยแลนด์หรือว่าปักตะกร้าไว้ก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ต้องขอบคุณในวันนี้ก็คือขนมปังกรอบตาโฮมี่ค่ะ นี่คือขนมปังที่คู่ควรกับการติดบ้านเอาไว้นะคะ ขนมปังกรอบตาโฮมี่โฮมี่อร่อยใครๆก็รู้ค่ะ เขาจะมีทั้งหมดนะคะหลายรสเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นรสมะพร้าว งางาดำสาหร่ายกลิ่นไก่กลิ่นชีสโกโก้โฮวีสรวมไปจนถึงรสคาราเมลป๊อปคอร์นค่ะ ติดบ้านไว้ดูทีวีดูซีรีส์ในรถได้หมดอร่อยและคู่ควรกับการซื้อเอาไว้ เพราะว่าเด็กๆจะชอบมากนะคะ หาซื้อง่ายเลยซูเปอร์มาร์เก็ตมีหรือว่าสแกน คิว อาร์ ตรงนี้ปุ๊บนะคะ คุณก็สามารถสั่งซื้อแบบออนไลน์ได้โดยที่ไม่ต้องออกจากบ้านเลยค่ะ ย้ำนะคะ สนับสนุนโฮมี่ค่ะ ขนมปังกรอบตาโฮมี่อร่อยใครๆก็รู้เนี่ย สนับสนุนเขาสนับสนุนขนมปังโฮมี่เท่ากับสนับสนุน รายการจริงใจเล่าค่ะ ถ้าใครชอบสิ่งที่พี่บอยพูดเรื่องชีวิตดาราแบบแอฟทักษอรที่มันขยายความแบบนี้ ถ้าชอบคอมเมนต์ได้นะคะ พี่บอยคิดว่าพี่บอยมีมุมมอง แล้วก็อยากจะสะท้อนเรื่องราวในวงการบันเทิงในมุมที่สร้างสรรค์นะให้กับทุกคนได้เห็นเนาะเพราะว่าบางครั้งเราเห็นข้างหน้าเราอาจจะไม่ได้เห็นข้างหลัง แต่พี่บอยเนี่ยเห็นทั้งหน้าทั้งหลัง ก็เอามาขยายเอามาเล่าให้ทุกคนได้รู้จัก ให้ทุกคนได้เห็นและเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงคอมเมนต์กันได้นะคะ นี่คือจริงใจเล่าในเวอร์ชั่นที่พี่บอยเล่าชีวิตแอฟทักษอรจากการให้สัมภาษณ์เมื่อคืนที่ผ่านมาในงานคมชัดลึกอวอร์ดค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ